เอาละครับตอนนี้ ในที่สุดทุกท่านก็จะได้เห็นเจ้ายักษ์ใหญ่จมแล้วครับ
จมหน้าพี่
ดินหนักไม่จมครับมาจมดินเบาฮะนี่นั่งเฝ้าแล้วครับเจ้าของเขานั่งเฝ้าแล้ว ล้อหน้าครับ นู่นนะ กันชนหน้าจะแตะพื้นอยู่แล้ว เอารถไถมาดันไหม รถไถดันตูดไหม
ไหน
รถไถจอดอยู่เนี่ย
ใคร
รถไถเจ้าของบ้านเขานี่แล้ว
เดี๋ยวก่อนรอขึ้นอยู่ ไม่ได้ขยับ อันนี้ผมยังไม่ได้ขยับไปข้างหน้า ผมขยับถอยหลัง
<laughs> อันนี้ก็ น่าจะขึ้นได้อยู่มั้ง ไม่ต้องเอาฝาครอบ มาใส่
เอาฟังเถอะ
นี่ฮะ นั่งพิจารณาครับนั่งพิจารณาว่าจะเอาขึ้นยังไงครับ ยักษ์ใหญ่เรา
ต้องเอารถเล็กออกก่อน
ฮะ
เอารถเล็กออก
ใช่ต้องเอารถเล็กออกก่อน
โอ้ยวิ่งยากว่ะ
ยาก ไม่รู้ว่าเจ้าของสวนเขาจะขุดเป็นแนวไหนนะเนี่ย เอาไปเอามาวันนี้จะไม่ได้เที่ยวนะพี่น้อง
ได้แล้ว
ไม่ได้เที่ยวครับ นึกว่าจะกินหมูซะแล้วพี่น้องกลายเป็นหมูเคี้ยวตันซะแล้ว นี่ครับ เจ้ายักษ์ก็ลงมาตรงนี้ครับ เมื่อกี้ก็น้องนนท์จมฮะ เทปากบ่อไปเรียบร้อยแล้ว
รอบนี้ก็พี่อ้ำเตรียมตัวเลย
ล็อกกี้ตอนนี้เหลือล็อกกี้คันเดียวครับที่ยังไม่จมฮะ
นี่หรอ
จะไม่ยอมจมวันนี้ นะ
รถแดง
<laughs> กดจนควันจุกตูดเลยจะไม่ยอมจม เดี๋ยวมารอดูเจ้ายักษ์ใหญ่พี่วุฒิครับจะขึ้นได้ไหม เราจะมารอชมผลงานของพี่วุฒิกัน นี่ครับรถหนักเขาไม่จมฮะเขาชอบจมรถเบาครับวันนี้ เดี๋ยวมารอดูรอบนี้ครับจะรอดอีกไหม ม้าขาว หรือจะจบตรงไหนอีกหรือเปล่า ตอนนี้ก็จอดรอยาวเลยครับ เนื่องจากว่า วิ่งกันลำบากครับพื้นที่ลำบากนะ ส่วนเจ้ายักษ์ใหญ่ก็ นี่ครับ <laughs> ไปได้อะไรเข้ามานั่นนะ ไปหาเสียมแต่ได้มีดมายังไงนี่ <laughs> ไปได้มีดบางเข้ามาอีก ฮะ นี่ฮะดูพี่วุฒิเขาจะทำอะไร เขาจะมานั่งแซะแซะแซะโอ้เขาจะไปเอาคลิปม้าขาวก่อน
เอาไปดูซิมาขาจะรอดไหม
มา ไปดูกันครับ วันนี้โอ้ช็อตเด็ดเยอะมากครับ ทุกช็อตมันๆทั้งนั้นเลย จานชูก็ลุ้นอยู่นู่นครับ ส่งเลย ส่ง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  โอเคครับอ้าวฝาท้ายระเบิดอีกเอา หาว่าที่ผมครับทีนี้ ไปแล้วครับพี่วุฒิ ไปนั่งขุดล้อแล้วครับตอนนี้เจ้ายักษ์ใหญ่นะ ขุดล้อแล้วพอดีผมใส่ดินอยู่นะครับ ยักษ์ใหญ่ จมล้อหน้าครับกันชนติดดินเลยดูดิ โอ้ <laughs> ได้ไปได้มีดเขาครับมีดมาขุดดินออกดูว่าแกจะขึ้นได้ไหม แกจะพุ่งขึ้นเลยมั้ง นะครับ ดูความแรงของเจ้ายักษ์กัน นะแต่ว่าไม่รู้จะได้อยู่ ถ่ายตอนรถขึ้นหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเหลืออีกเที่ยวหนึ่งครับที่ว่าเท20เที่ยวเดี๋ยวผมจะไปเทให้มันจบนะครับ นี่ฮะ มาดู แกจะทำอะไรอีกอ่ะปึ๊บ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 มองหาที่ขึ้นเอ้ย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 เขี่ยนิดเขี่ยหน่อย ไม่ <laughs> ได้มีดมาฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะสั้นๆเท่านี้นะครับพี่น้อง มาดูว่าผมจะรอดไหม อู้ ดูพี่วุฒิมาลุ้นเอาคลิปผมแล้วเนี่ย ใครโทรมาอีกเนาะ